ครับก็ตอนนี้ก็ถอดออก จากเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ถอดออกหมดแล้วนะครับเหลือแต่ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟน่าจะน้ำเข้าไม่ถึงนะครับในรูนี้ ก็เอาไว้งี้นะครับปลั๊กไฟ ส่วน เหล็กก็นี่มีแต่คราบฝุ่น power ก็ ไม่น่าจะเป็นไรครับ น่าจะไม่เป็นไรครับ power เพราะว่ายกเข้าทันครับมันอยู่ข้างล่างแต่จะเป็นที่ นี่ครับมิก มิกเปียกน้ำนะครับนี่
คนมากินเลย
ผู้ใดเฮ้ย อันนี้มิกนะครับเปียก อันนี้ก็เปียกนะครับอันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะครับ เอาอะไร คอร์สฮะ นี่อันนี้เป็นคอร์สนะครับเปียกอันนี้เปียกนะครับมันเปียกน้ำอันนี้ขนาดอยู่สองคืนแล้วนะครับนี่ แต่วันนี้จะเช็คดูนะครับว่ามันจะ แต่คอร์สไม่ต้องเช็คครับคอร์สก็คอร์สเราไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ ก็คือเผื่อนะครับเผื่อไว้ ไม่เป็นไรหรอกนะครับมันเปียกนิดหนึ่งอันนี้คือมาลานี่ผมเช็ดแล้วนะครับ คอร์สมาลานี่ก็เช็ดแล้วนะครับ นี่ เช็ดเรียบร้อยครับ ส่วนอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ก็เปียกนะครับ คือมันติดกันนะเพราะว่าวันแรกผมไม่ได้ถอดผมไม่ได้ถอด ถอดไว้ก็เลย ดูอันนี้ด้านบนครับนี่รอยคราบ ต้องเช็ดนะครับ เอฟเฟกต์นี่ใช้นะครับแล้วก็ไอ เอฟเฟกต์ของเรามันมีหม้อแปลงมันหักนะครับหม้อแปลงมันหัก ลองยังไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ครอสมารานี่ดูนะครับ กับ power ส่วน mix นี่มันเปียกนะครับ mix นี่เปียกน้ำมาก ก็เราก็เอาไว้ก่อนครับยังอย่าเพิ่งลองนะครับ mix นี้เดี๋ยวเราเอา mix ซาวเบสมาลองครับ ซื้อมาใหม่ ตู้ไม่น่าจะเป็นได้นะครับตู้ตู้ไม่ห่วงครับห่วงแต่พวกนี้นะ ห่วงแต่ มาลานี่ ห่วงแค่มาลานี่กับ power นะครับนี่แค่นี้เลยผมห่วงแค่นี้เลยเพราะว่า mix ผมมีสำรองอยู่แล้ว โอ้ย คือปลั๊กไฟนี่ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ ไม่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 เป็นไรหรอกปลั๊กไฟ อันนี้ก็ power นะครับเป็นบัตรเทคนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ นี่ ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ ส่วนดอกก็ไม่น่าจะเป็นไร ข้างหลัง power ก็โอเคนะครับไม่เป็นไร ไม่รู้ว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่าเนาะว่ามันเปียกน้ำน้ำมันสาดมาอย่างเงี้ยเลย เข้ามาในนี้หมดเลย เดี๋ยวเรามาลองฟังดู นี่นะครับที่ว่า ไอ หม้อแปลงเอฟเฟกต์พังนะครับ นี่ ต้องซื้อใหม่นะครับ ไม่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับก็สองสามร้อยนี่แหละ นี่เป็นของบาเทค ปลั๊กไฟนี่ใช้ได้หรือเปล่าเปียกน้ำอันนี้ก็เปียกน้ำนะครับปลั๊กไฟนี้ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูตอนเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมต่อสายก่อน ไหนนอของมาลานี่ นี่น่าจะเป็นของมาลานี่ มันมีของ โอ้ ครับเดี๋ยวไปรอไปเราดูตอนเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมต่อกัน โอเคครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่อันนี้เป็นเส้นกลางนะครับนี่เส้นเดียวแล้วก็เบสนะครับสี่ตู้นะครับนี่สี่ตู้สี่ตู้บนนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็คอร์สก็ ช่องนี้ก็ ช่องสี่เป็นเส้นกลางนะครับหนึ่งเป็นเบสนะครับ โอ้ยแม่ สามเซิร์ฟ เห็นนะ เห็นนะ ติ้งหรือเส้นวะฟลิกเตอร์ ติ้งใช่ไหมตอนนอนหนูเส้นออกมาแต่เส้นอะสามสบาทนี่เอง ครับก็ เสร็จนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ก็ ติดไหมติดไม่รู้นะ ต้องลองเปิดดูนะครับ อ่า โอเคนะครับติดไหมมาแล้วนี่ของเรา อ้าวติดนะครับนี่นะครับ ติดนะครับติด power ล่ะเอา power ก็ติดนะครับโอเคแล้วแต่เปิดนะครับ ส่วนมิกนี่ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับเพราะว่า มันอยู่ข้างในบ้านนะครับอยู่ในกล่องซื้อมาใหม่นะครับอันนี้ ส่วนมิกนี่มีบลูทูธนะครับ มีบลูทูธนะครับของซาวเบสนะครับมันจะดูดหรือไม่ดูดเราไม่รู้นะครับเพราะว่า น่าจะดูดแหละเพราะว่ามันไม่ได้ต่อลงกราวนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้เป็นมารานี่นะครับ สองหกศูนย์ พี นะครับอันนี้เป็นวาเทคนะครับวาเทค สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับแล้วก็มิกนะครับ มีแค่นี้ครับรับงานได้เลยครับนี่แล้วก็ ตู้นะครับตู้เป็นตู้ W นะครับ W W ร้อยนะครับ W ร้อยครับดอกดอกก็เป็นดอก Challenger นะครับ Challenger หกห้าศูนย์นะครับ เส้นกลางก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวล่างก็เป็นดอก อี สิบสอง ครับ เสียงแรมก็จะเป็นคอมห้าเอ่อคอมคอมสามสี่นะครับคอมสามสี่ เอ็น พี อี ก็ข้างบนนู้นเป็นดอกคันนี้นะครับไม่ได้ใช้นะครับผมใช้แค่ตู้เดียวนะครับเดี๋ยวมาลองฟังกันดู เอ้ยเดี๋ยวต่อสายสัญญาณลืม เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็มาลองฟังดูเลยนะครับ เครื่องเสียงเด็กน้อยเนาะเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะ
មកអើយភ្លៀងភ្លៀងហិហិអើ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  จัดเนยจัดอนัดในกลูนบังมินสรูลอาจะเดินจัดอนัดในกลูนบังมินสรูลกึดดัลปากการันดูนปากกากุยแม่ตอกไง เมียนกีเมียเมียเนียงเอยกีแม่ตู้ชงายเมียนกีเมียเมียเนียงเอยกีแม่ตู้ชงาย บางแฟนจะได้เนียงเอยปากกาจรันดูนเอ้ย เฮ้ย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 เจ้า ดำตรงมากมนองเนียงเอยชื่อดัลขนองสมา
ชาชาชา
เดิมตรงมากมนองชื่อดัลขนองสมา
นี่ก็ โอเคนะครับ ก็ ปลอดภัยดีนะครับ ทั้งหมดก็ใช้ได้ คือผมเอาแค่หลักๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงมีนาโอเมษานะครับ มันจะมีงาน มันจะมีงานนะครับ ผมก็ลองแค่ที่ว่าเอาจะเอาจะเอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็คือ mix นะครับ แล้วก็ power นะครับ แล้วก็มาลานี่นะครับ แล้วก็ตู้นะครับสี่ใบนี่ ตู้เบสสี่ใบนะครับ W คือเราก็ลองแค่นี้ลองให้มันรู้ครับว่ามันไม่มีมันไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเออมันโดนพายุวันนั้นนะครับ มันก็ เปียกหมดนะครับ เปียกหมด คือตรงนี้ตรงนี้เครื่องเสียงผมอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันสาดเข้ามาหมดเลย สาดเข้ามาจากนู่นอะ เปียกหมดเลยครับนี่ เปียกหมดเลย นี่ ตัวนี้ อันนั้นคือเปิดเล่นนะครับ ไว้เปิดเล่น คือไว้เปิดเล่นนะครับ อันนี้ผมจะเอาอันนี้ อันนี้เอาไว้ออกงานนะครับ นี่ ก็มีก็ออกนะครับ ไม่มีก็ไม่ออกนะครับ ก็คือไม่ได้ คือไม่ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าของเราก็ซื้อมาเปิดเล่นเฉยๆนะครับ เปิดฟัง ครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ก็มาลองเครื่องเสียงนะครับ ว่ามันยังโอเคอยู่ไหมครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ